บัดนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้านายอติเทพ ปกครองนาค เฟซบุ๊กอติเทพ รหัส สองสองเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตตาคันจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสังฆโมกทังทาเคกามิจรุเปสิถิขณเตจันทคีวิมานีทิเปรเทจคามิตรุวนาคเนเคหวัตุมหิเขเตกุมภาจยันตุเทวาชลมาสิขลา วิสเมยคัมภนาคาสันติเตวันสันติเกยัง มุนิวัจจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ สามบทกราบพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สี่บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สี่บทสวดไตรสมณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโม สังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัสสุมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเกนะสติปัจจมติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรันเตหิทัสสหิจโลกตาตุหิเทวตายิปุนิยนาสนิปตาโหติภควันตังสัสนายาภิกขุสังกัญจะอัตโคจตุนังสุตวัสกายิกานังเทวนังอิตัสหิอายังโคภควาตะเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเกนะสติปัจจมติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรันเตหิทัสสหิจโลกตาตุหิเทวตายิปุนิยนาสนิปตาโหติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังกัญจะยโนนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติกิปัจจวาคัตถาปเสยมาติอัตโคตาเทวตาเสยถาปิมลาภลวาปุริโสสัมมันติตังวาปะหังปสาริยปสาริตังวาปะหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุตระหิตาภควโตปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังอิตาโคเอกภควตาภควโตสันติกิอิมังคาถังอภาสิมหาสมยุภวนาสมิงเทวกายาสมคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยังปหิตตาอปราชิตสังคันติอัตโคปราเทวตาภควันโตสันติกิอิมังคาถังอภาสิตตะละโค ภิกขเวสมาคตหังสุจิตตังอนัตตโนอุชุกมังกังสุสารติวานิตานิฆหิตวะอินทริยาราคิตันติปฏิตติ อัตโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิจิตปะคีลังจิตวะปริกังอินทคีลังโอหันจเมชา เตจรินตาสุทาวิมาลาจักขุมตาสุนันตาสุสุนคาติอัตโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังอภาสิเยเกจิพุทธังสรตังกัจเจนะเตนะพุทธติคัสสมิงอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวะปุริโปเรนสันติติ อัตโคภควาภิกขุอมันติสิเยปุญญนะภิกขเวทัสสุกโลกธาตุสุเทวตาแต่นิบริตาโหติตถาคตังทัสนายภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตินมัตถานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปริตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอติระหิเย ปิเตภิกขเวอภวิสันติอตานามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปริตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิติติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิติติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธภาพิสามิติเอวันภวันติโคภิกขุภควันตุปัจจสุงภควตาเอตทโวจะ สิโลกมนุสสายตากุมภาตติสตาเยสิตาสิเลขปลังเปนตาสมาหิตาพุทุสยาวลีสันนิลาโลมังสาปิสัมปโนโอทาตมนุสาสตาวิปัสสนมาเวลาปิญโยปัสสติยตวาวเนกปิลวัตเวตโตมันตยิสตาสาวกีสัสนิลเต เทวกายะอภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุญาณังอมนุสาสมัสนังอภิเกตตาสมัสกุงสสังอัจตลิงสสังเอเกสหสานังอมนุสานมัตสุง อภิเกนันตมัตุงเชื่อสภาพุชาองค์ตัญจสพังอภิญญายาววิกิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวกีสัตเนนเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวยีวุหังกิติยิสามิคิราหิอนุโบปโสสัตตสาสาวยขากุมภากปิลวัตวาอิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังจะสหัสสาหิมวตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สาลาคิตาสิสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอิจิเตโสรสสาสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชหิโกเวปุลสวิเนสนังพิญโยนังสตาสังสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชหิโกสุปะคสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรโทปัสสาจติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะพะโวอินทมนามภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ยะขีนันจติสังราชาวิโรโหตปัสสาจติกุมภาตนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะพะโวอินทมนามภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปัจจิมันจติสังราชาวิโรโหตปัสสาจตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะพะโวอินทมนามภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาจติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะพะโวอินทมานามภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมันทิสังทัตตระโตทักขิเนนะพุทโธปะโขปัจฉิเมนะพุทโธปะโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรติมหาราชาสมันตาจตุรชิสาทัตตรมนาอัตังสุวเนกปิวัตเว ตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจานิกาสถามายาโคเรนโตเป็นตุวิทุจาวิทุโตสหะจันทโนกรัมเสโทจะกินุตันทุนิสันทุจปนาโทอปมันโยจะเทวชุโตจะมาติลิจิตเชโนจะคันทปุมโนราชาชโนสโพอาคุปจจโคเจวติมพโรชยาปัสสาเอติจันเยจราชาโนคันธภาสหราชพิมุทมานามิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอาทาคูนภานาคาวิสลาธาจันทกากัมปรสตราอาคุปายาคาสหายาติปิยมนาทัตตรธาจะอาคูนาคายสัสโนเอราวโนมหานาคูสุปะคาสมิติวนัง เยนะคราชีสาสหรันติทิพาชาติ ปะคูวิสุทธิจักคูวิหายสาติมนะปัจจปตาจิตราสุปตานิสิเตสนามังอภยันตานารานามาสิสุปนาเคมมกาสิพุทโธสุปโนเคมมกาสิพุทโธสันหิวาจาหิอุปเหจินตานาคาสุมาณตสลมังกสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภระโตวัสวัสเสติอิทิมันโตยสัสโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวกสาเวปจิติสุจิติจะปานาโพนโมจิสหตตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลัม อุปัตตาภุปาภกุมุงตมยุตานิพัทันติปิทุกนังสมิติงวนังอาโปจะเทวปฐพีจะเตโชวายโยตถามุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหเมตตากรุณากายกาอาคุเทวายสัสโนทัสเสติทัสตากายาสเพนานัตตปนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสโนโมรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสเลจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันคามังคูปรากิตาสุเรสุปนิสาเทวา สุริยมาคูปรากิตานักขิตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหังกาผู้สนังวัสุวเสโทสักกุบาคาปุรินทโททัสเสเตทัสตากายาสเพนานัตตปนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐคูสามภูเทวาชลมสิริขาลิวะอริสกาจโรจระอุมาบุปานิพาชโนวรณาถาธรรมจะอจุตาจะอนิชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสวันิสโนทัสเสเตทัสตากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมนามหาสมนามนุสามนุสตมาทักขิปตุสกาอาคูอาคูมโนปตุสกาอาทาคูหรยุเทวาเยจโลหิตวาสิโนปรคะมหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสตากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูวิคานาสาสหโอคาตะไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักนาสถามตหารคชามิสกาจยสัสสิโนสานะยังอาคาปจุโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสตากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เกมิยาตุสิตายามา กันทกาจยสัสสิโนลัมพิ สัมพิตกาลามสิทธาชุติมานาจะอาสวานิมารติโนอาคูอาทาคูปรินิมิตาทัสเสเตทัสตากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนโตยัสสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อชิเตเทวานิกายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตนามันวัญเยนะอาคันจุงเย็นยินเยทิสาสหะผู้พระจัตติมัคคีลังอุตินัมสาวรังตะคิโมคตรังนาคังจันทวะอชิตาติตังผสมภามาปรมโตจะปุตตะอิทัมมันโตสหะตานังกุมารโรติโสจาโสปะคาสมิติวนังสาสภามโลกานังมหาพัมพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสโสทัสเสตอิสราอาคูปจิกวัสติโนเตสัสจจะโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเก มรเสมาอภิ กามิการสากันสามัทิยังเอถปันนถปารันตาราเคนะปทัมพุทธโวสมันตาปริวาริธามโวมุจิตาโกจินังอิติตถามหาเสนุปันหสยังอเปสยิปรินาตละมหาจัสลองกัตเวระวังนโทวสโกเมโคตนะยันโตสวิชโกสโทวัจตตุวัส สังกุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายาววิเกนาวานะจักขุมาตโตอมันติยถาศาสเนสามเนละเกวิตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาตาภิกโวเตจะอัตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราหิปะกมุงเตสังโลมังปิอัญญยุงสปิริยังคามาพยติตายสเนโนมุทันติสัมพุทธหิสวากาติเทเนตุตาติแปดบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเอวเมสุตังเอกยังมัสยังภควาภาลายังอิสิปตินีเมตายตโรโคภควาพยีอามันเตสิเทวมิภเวอันตาปปิจิเตนะเสวิตาภาโยจายังกาเมสุกายุโนโคหิโนคโมปสุชนิโกอนาริโยนัตสันหิโตโยจายังอตาลิกายุโนโคทุกโขอนาริโยนัตสันหิโตเตเตภิกเวอุปอันเตอนุคามะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิบานายาสังวัตติกตมาจสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายานิบานายา สังวัตติอายไม่วะอริโยอทังคิโกมะโคสยติทังสมาธิติสมาสังกัปโปสมาวาจาสมากัมมันโตสมาอาชีโวสมาวายโมสมาสติสมาสมาธิอยังโคสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายาสัมโพธายะนิพพานายาสังวัตติ ไอทังโคปนะภิกเวทุขังอริสัจจังชาติปิทุกขังชราปิทุกขังมรยังปิทุกขังโสกปริวัติวทุกขานุสาปสายิสทุกขอปินะยิปสัพปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโคยัมปิชังนาลาพันติตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัจจุปทานขันธา อิทังโคปนะภิกเวทุกขะสมุทโยเรสจังยายังตัณหาโพโนภวิวานัน ทิลาคะตตลาตตละตตลาพินันทินีเจจิทังกามตัณหาภาวะตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนะภิกเวทุกขานิโรโทเรสจังโยตัสสะเยวตัณหาเทสาวิธานุโนโทจาคุปตินัสสคุมุติอนาลโยอิทังโคปนะภิกเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอทังคิโกมะโคสยติทังสมาธิติ สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ยังโคปริตังอริยสัจจังปริญเยนยันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปริตังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังเมภิกขเวปุเพอนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปริตังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปริตังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ อิตังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังโคปริตัง ทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจจิกพันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปริตังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาลิสัจจังติเมภิกขเวปุเพอนุตุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปริตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาลิสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวปุเพอนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปริตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาลิสัจจัง ภาวิตันติเมภิกขเวบุเพอนันสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิมิสุตตุสุอริเสสุอวันติปริปตังทวัฏสากาลังยถาภูตังญาณัสนังสุสังอโหสิเนวะตาวหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสภามเกสสภามนิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอุปสัมพุทโธจัญญาสิงยโตจักโขเมภิกขเวอิมิสุจตุสุอริสเสสุเอวันติปริปตังทวัฏสากาลังยถาภูตังญาณัสนังสุวิทังอโหสิอัฏฐหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาลเกสภามเกสภามนิยาปชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอุปสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสนังอุตปาติอุกปาวิมุตติอายสมันติชาติธานิมุติภโวติอมัตถโวจะภควาอัตนะปะคิวกิยาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุง อิมันจะปนะวิยกรณัสมิงพยมานิอายสมันโตโกทัญญาสวิตมะ ชังวิตมะลังธัมมะจักขุงอุตปาติยังกินจิสมุทัตธัมมังสัพพันธังนิโรธธรรมันติ ภวติเตจะภควตาธรรมจักขีกุมภาเทวสัทธสาเวสุงเอตัมภควาปารานิสยังอิสิปตเนมิทายิอนุตตรังธัมมจักกังปวัติตังอปติวัติยังสมณีนวาพมณีนวาเทเวนวามาเลนวาพมุนาวาเกนสิวาโลกสมินติกุมภานังเทวานังสตังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวสัทธมุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสตังสุตวาตวติงสาเทวสัทธมุสาเวสุงตวติงสานังเทวานังสตังสุตวายามาเทวสัทธมุสาเวสุงยามานังเทวานังสตังสุตวาตุสิตาเทวสัทธมุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสตังสุตวานิมมานรตีเทวสัทธมุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสตังสุตวาปรินิมิตสวัตติเทวสัทธมนุสาวิสุงปรินิมิตสวัตตินังเทวานังสัตตังสุตวาพมกายิกาเทวสัทธมนุสาวิสุงพมกายิกานังเทวานังสัตตังสุตวา เอตมะกวาปารานิสังอิสิปตเนมิคายิอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสัมมนินวาพมนินวามาเลเทเวนวามาเลนวาภมุนาวาเกนสิวาลุกสเมนติอิติหะเตนะคเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพงโลกาคัจจังอภคันติอายัญจะสสหสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปวิธิอปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปะ อัต นิกาเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพ โกทัญโย วาสิวัตโพโกทัญโยอิติหังอายสมันโตโกทัญญสะอัญญาโกทัญโยเตตวานามังอโหเสติ เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสิบธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกอิหิปัสสโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติสิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกัลนิโยอนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชนาสนะชยาสนากตาพุทธาชีตวามารังสวาหนังจตุสัจจังสพังนสังยิบิวิงสุนทาสภา ตันหังกราชโยพุทธาอัตวิสตินายกาสเพปฏิทิตาเมหังมัตตเคติมุริสราสิเสปฏิทิโตเมหังมัทโธธัมโมทเบโรเจเนสังโฆปฏิทิโตเมหังอุเรสภคุณากโรหะทเยเมอรุโสสาริปุตโตจตะเกนิโกตัญญูปฏิภาคสมิงมุขลานุจวามะเกทัคคินีสวนีมหังอาสุงอนันทลาหุลากัสสโปจมหานาโมอภสุงอกัสโสตะเกเกสัตโตปฏิภาคสมิงสุริโยวปังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตปนิปุงขโวกุมารสกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสเมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสุคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจับอันปุ ลีตันทสีวลีเจลาจะอิเมชาตาชา นาลเตติลกามามะเสสาชิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาหิตาสิติมหาเทราวิชิตาโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตาตระนังปุระโตอาสิทักขินิเมตสุตกัง ขจขังปัจจโตอาสิวามีอังคุลิมาละกังคันธโมปรมันโตจะอันตานาติยสุตกังอากาสิญยังอาสิเสสาปกาลสันติตาชานาชินานา นวรสังยุตตาสกปตาละลังกตาวาตาปิตาทิสัญญาตาพาหิราชตุปัทวาเอเสสาวิเดยังยันตุอัน นันตชิเตนะเจสสาวสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัจฉเลชินะปัจฉลมัจจิมิมหลันตังมหิตะเลตถาปเรนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิจิวันโตสุกโตสุรโคชิตานุภาเวนะชิ ตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิราธิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวปาลิโตจรามิชินาปัจฉเรติ สิบสี่บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหัสสมปินิมิตสาวุธันตังคีเมกลังอุทิตโครัสเสนมาลังธานาทิธรรมวิทนาชิตวามนินโทตันเดชะสาโพธิเตเชมังคลานิ มาลาติเลกัมมปิยุติสัพปรติงโครัมปมะบะมะกะมะกะตะขัตยะขังกันติสุธรรมวิทนาชิตวามนินโทตันเตชะสาโพธิเตเชมังคลานินาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตังตาวกิจากรรมสนีวสุธาลุนันตังเมตัมภูเสกวิทนาชิตวามนินโทตันเตชะสาโพธิเตเชมังคลานิอุคิตขัตตมติหัตถสุธาลุนันตังทาวันติโยปชาติสังคุลิมาลวันตังอิทิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันติสสาโพธิเตเชมังคลานิกตวานกัตถปุนุลังเอวคัพพินิยาจินจายทุวจนังชยกายมัจเจสันตินโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันติสสาโพธิเตเชมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจวาทะเกตุงวาทาปิโลปิตมนังอธิอันตภูตังปัญญาปฏิปจริโตชิตวามุนินโทตันติสสาโพธิเตเชมังคลานินันโทปนันทิพุจคังวิปทังมหิติงปุตตินเถระพุจเคนะตมาปยันโตอิทูปสิกวิธินาชิตวามุนินโทตันติสสาโพธิเตเชมังคลานิ ทุกขาหาทิทิพุจเคนะสุทัตหะทังธัมมังวิสุทธิชุติมิติปกาทิทานังยาเนนาคเทมวิธินาชิตวามุนินโทตันติสสะภวันตุเตเชมังคลานิเอตาปิพุชยะชะเจมังคลอัตถาขายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมะปันติหิตวาวเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอคิเมยนโรสปัญโยมหากรุณโกนาโทหิตายาสัพปปานีนังปุริตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะหุตุเตเชยมังคลังชยันโตโพธิยายุเลสักกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสิเสบัตปะวิโภคะเลอภิเสเกสปะพุทธานังสังฆปโตปโมทติสุนัขตังสมังคลังสุวาปตังสุหติตังสุขโนสมุหุโตจาจุจิทังจะปัมมจาริสุปทากินังกายากัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานะอรพันตเถปทากิเน ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาสุทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาสุทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาสุทิภวันตุเต สิบห้า ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสนีทุเปกะเลโพธิกะเลตหิงตหิงตาธรรมเทนะภวันตุปุชิตาโสติงกรุณติธรรมหารุนันทะเลเทราจมจานวกาจภิกขโวสารามิกาปทานปฏิอุปัสสกาคามาจเทสามิคามาจอิสลาปทานพุทธาสุขิตาภวันตุเต เทราจตาเยปิ อันทสัมภวาสังเสชตาอัตโวปปาติกานินญาณิกังธรรมวรังปจิจเตสพเพปิทุกขสกรุนตุสังขยะจตุจิลังจตังธัมโมธัมมัสลาจบุคลา สังโฆโหตุสมังโควะอัทยะจะหิตยาจะอัมหิรักขันตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมม จาริโนวุติมสัมปานุยยามะ ธัมเมอริยปเวทิเตปัสนาหุนตุสัพเพปิปาริโนพุทธศาสเน ธรรมาภารังปเวชันโตกาลิเทโวปวัสตุวุธิภาวายาสัตตานังสมิทิงมเนตุเมตนิงมาตาปิตาเจอชระชังนิจังรักขันติปุตตกังเอรังธรรมเมจราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบหกเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาเจนิสขาพยปตาเจนิพยาโสกปตาเจนิสกาหุตุสัพเพปิปานิโนเอตปตาจามิหิสัพพทังบุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังสัทธันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุตุขจันตุเทวตาคตา สิบเจ็ดสุมังคลคาถา สัพเพพุทธาสุหุตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุทิหุตุนิรันตรังหุตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุทิหุตุนิรันตรังหุตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุทิหุตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปะรปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันปทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขันปทามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญแม่ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งข้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้ส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ เมตตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ